โหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพหนึ่งเกมมิ่งกันครั้งเนาะ เราก็อยู่กันในเกม Soul Knight Prequel นะครับผม โดยที่วันที่ สิบสี่เนาะสองวันก่อน เขาได้มีการแจกชดเชยไอเทม ใครที่ เลิกไปหรือว่ายังไม่ได้เติมหรือว่าอะไรแบบว่าสายฟรีแล้วเลิกเลิกไปนะอย่าลืม มาดูมากดรับกันนะครับผม จัดว่าเด็ด อัญมณีหกร้อยครับผมกุญแจหีบสิบห้าบัตรกำนัลแพ็กการ์ดสิบห้า เหรียญเจ็ดหมื่นห้าทรงผมแอปเปิลไข่สาม ไข่สามนี่ก็สามร้อยเพชรแล้วนะเออ ทรงผมปอมประดัว บัตรผ่านชับไฟครับผม นี่ของสดต่อบ้านแล้วก็คู่หูเอพีเกีย ก็เขาน่าจะชดเชยเรื่องของการปิดเซิร์ฟหรืออาจจะมีการ rollback ที่บางคนข้อมูลหายอะไรอย่างงี้นะ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับผมว่าได้อะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะ test ด้วยว่าเซิร์ฟมันดีหรือยังอะไรยังไงเนาะ เพราะผมก็ไม่ได้เล่นสองสามวันนะ คือผมเล่นนะผม ฟาร์มแล้วมันไม่ได้ของอ่ะไม่ได้ไอเทมอ่ะ <laughs> นี่ครับผมเข้ามาก็ไปที่กล่องจดหมายปึ๊ก การกู้คืนเซิร์ฟเวอร์มีเวลาสามสิบวันนะครับผม คือถ้าคุณ มาเห็นคลิปนี้แล้วคุณไปกดรับกุมภามีนาด้วยคุณไม่ได้นะหมดเวลา นี่ก็จะมีโอ้โหนี่ บัตรผ่านชับไฟครับผม แพ็กการ์ดสิบห้า อันนี้คืออะไรไข่สาม โอ้โหจัดเด็ดกดรับเลย อ่ะ โอ้ทรงผมนี่เท่ว่ะ เนี่ย นี่ผมก็ซื้อมาแฟชั่น มันไม่รู้จะเอาเพชรไปซื้ออะไรแล้วอะเพชรมันเหลือ <laughs> เนี่ยเพชรมีพัน โอ้หลุดอย่างเดิมเข้ามาเลย เออ แต่ถามว่าดีกว่าเดิมไหมก็น่าจะดีกว่าเดิมอะดูดิมีเห็นเจอคนอื่นด้วยเนี่ย ทุกทีไม่เคยเจอคนอื่นเลยนะผม <laughs> เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นถือว่าเป็นช่วงพีคๆอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเป็น บ่ายๆวันเสาร์ครับผมเนี่ย ทุกทีมันรัวเลยครับผมเนี่ย ส่วนใหญ่ทุกทีที่ผมเล่นได้เพราะว่าผมเล่นดึกๆตีหนึ่งตีสองตีสามอะไรอย่างงี้ นี่เจอคนอื่นเยอะแยะไปหมดเลยวะ โอเคเราไปเปิดการ์ดกันดีกว่า การ์ดผมอยากได้การ์ดกระดูก ขอไฟ นี่ดีกว่า โอ้แล้วมีโคตรเยอะเลยอ่ะ เทียบ เออหรือว่าจะการโจรสลัดดีกว่า โจรสลัดอยู่ไหนอะ นี่หรือเปล่าวะ เนี่ยก็หลุดเหมือนเดิมครับผม ไม่ มันแก้ไม่หาย ผมว่ามันแก้ มันแก้ยากนะนอกจากว่า ปล่อยคนครับผม ปล่อยคนแล้วแบบว่าคนน้อยอ่ะเดี๋ยวมันก็หายเอง <laughs> จริงบางอย่างมันก็ต้องใช้วิธีนี้นะ นั่งแก้ไปก็ เปลืองทรัพยากรเปล่าๆรอคนหายไปจนแบบว่าเซิร์ฟมันรับได้ คือแบบว่า มันไม่ได้มีปัญหาอะไรแค่คนมันเยอะเกินไปที่จะรับได้ที่ เอ่อเซิร์ฟมันจะรับได้เฉยๆนะ พอรอคนมันบ่นแล้วคนหายไปอ่ะลื่นแล้วครับผมอะไรทีเนี้ยเพราะว่าคนหาย <laughs> คนมันเข้าเยอะเกินไป โอ้ขยะ เปิดอันอื่นบ้าง สุสาน ความหล่อหาย ป้อม ป้อม จำมั่มใครแปลวะ อ๋อ เอโอเนีย กดมั่วไปหมดครับผมมีเยอะ มาคละกันไป แต่ก็เปิดมาไม่ไม่มีการ์ดเอ่อ ไม่มีบอสสักอันอะ สิบหกอันสิบเจ็ดอันเนี่ย ดูดิ คือไปตีบอสน่าจะตกง่ายกว่าผมนะ แค่เราขี้เกียจเดินไปหาบอส ขอไฟ หมด ไปต่อไปก็เป็น ไข่
やは。
มีสามฟองครับผมจัดไปเดี๋ยวขอดูอันที่มีก่อน เมื่อกี้เราได้ตัวอะไรมาวะ ตัวนี้อ่าเมื่อกี้เราได้ตัวนี้เอพิเกียครับผม โอ้ stat เยอะนะดูดิ สองร้อยแปดสิบแปดสองร้อย สองสองสอง นี่สี่ร้อยละเดี๋ยวเยอะ สาม ก็เป็นสัตว์สีม่วงของเป็นสายอะไรอ่ะ สายสเต็งเหรอ เป็นสายนี้เหรอ ก่อให้เกิดความเหม่อลอย ก็ debuff ศัตรูครับผม ไปเดี๋ยวเปิดใคร มังกรทอง โชะ โอ้โห ไปก็เหลือกุญแจ กุญแจมีสิบเจ็ดเลยวะ เยอะจัด อืม อาวุธ นี่ลองใหม่เหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน เออ เปิดสิ เฮ้ยนายจะแย่งเราเหรอ ลองใหม่เหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน โอ้แล้วของส้มไม่ตกเลยนะ ลองใหม่เหมือนเดิมอ่าเออ กระบี่กระดูกกระบี่กระดูกเนี่ย มันจะได้พลังโจมตีเอ้ยมันจะได้ ไอความ ของบัฟมันจะมีบัฟคู่หูครับผมเนี่ยมันจะมีเนี่ย โบนัสพลังลูกสมุนเนี่ย เออถ้าเป็นกระบี่กระดูกนะ ก็ผมเก็บกี่อันก็ชอบเลย ไม่มีกระบี่กระดูก กระบี่คู่ มีไหนวะย่อยไปแล้วปะ คือไอตัวกระบี่เนี่ย ปึ๊บ มันน่าจะต้องไปเปิดตารางดูครับผมว่าอาวุธไหนอ่ะมันจะมีบัฟอะไรบ้าง แต่แต่ก่อนนะผมว่ามันได้ของส้มโคตรเยอะเลยนะเปิดกล่อง ไหนวะ นี่อะไรวะ เกมนี้เหมือนเดโบเลยผมช้าตรงไหนช้าตรงการดูของ นี่ ดูบัฟดูของไง สำหรับใครที่ เบื่อเบื่อแล้วก็ลองไปเล่นอาชีพใหม่ดู ไปทำบิวใหม่ๆดูครับผมนะ เพราะถ้าถึงตอนนี้บางคนน่าจะเบื่อไปแล้วเพราะว่า ได้ดาบแดงได้อะไรทำบิวตันไปหมดแล้วเนาะ ก็ลองเปลี่ยนอาชีพดูครับผมเปลี่ยน เอ่อเปลี่ยนบิวเปลี่ยนอะไร ได้มีอะไรทำส่วนผม ชิวๆครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่า ผมยังไม่ได้ของเลย ฮึบ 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 ย่อยทิ้งหมด อันนี้ก็ขาย โอเค ร้านพวกนี้สำคัญนะครับผมต้องแวะดูตลอด บางทีมันเจอออฟที่เราหาเนาะ ไอตัว เนี่ย ขโมยพลังชีวิตจอมพล นะ ส่วนตัวนี้น่าจะเป็น ปูทองไปลงกันสักหนึ่งดอก ไป มันจะ drop ตัวอะไรนะ เนี่ยเหมือนเดิมครับผมนะ มันจะ drop ตัว หมัดแดงอ่ามัน drop ตัวหมัดแดง อ่าปรับก่อน สอง ผมได้สี่ตัวสาม สี่ ไป ตัวนี้ปั๊บของผมจะเป็นอันนี้นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวดู จอมพล hyper focus เกาะหนาแล้วก็สิ่งอัญเชิญที่มีพันธะแล้วก็มีเข้าตัวด้วย เข้าตัวคือฟันสองครั้งเนี่ย อ่า คือตีธรรมดาเนี่ยปึ๊กไงมันตีเบิ้ล ยังไม่ได้ไต่ หอวาคารี่นะครับผมว่ามันจะไป ตอนนี้จะไปสุดที่ไหนก็อยากได้ดาบแดงเหมือนคนอื่นแต่ว่า เอ่อช่วงที่มัน drop อะผมไม่ว่างครับผมนะ ไอ้หกโมงถึงสองทุ่มเนี้ยผมไม่ว่างเล่นเนาะ มันก็เลยไม่มีอ่ะ ขึ้นทางนู้นแล้วก็ ไป คือถ้าของคุณครบๆแล้วอย่างเงี้ยเราก็วิ่งหาบอสก็ได้นะ ถ้าแบบว่าเนี่ยถ้า buff มันครบแล้วเนี่ย วิ่งหาบอส แต่บางคน buff ยังไม่ได้ยังไม่โอเคบิวยังไม่โอเคเงี้ยก็อาจจะหาเก็บของเก็บอะไรก่อน เผื่อได้ buff ที่เราต้องการสีเขียวสีฟ้าผมว่ามันก็ได้หมดครับผมนะมัน ถึงจะเป็นสี ฟ้าถึงจะ เป็นสีฟ้าไม่ใช่สีม่วงหรือว่าเป็นสีเขียวอะไรเงี้ย แต่ buff มันได้มัน แรงกว่าเออ แรงกว่าอีกสีหนึ่งแต่ buff ไม่ได้ นั้นต้นไม้ไม่เอา แข็ง ที่ผมชอบคือไอเทมที่มันมี buff คู่นะ buff สองอันไปเลย ง่ายดีเอ่อ นี่เห็นไหมจอมพลสองอันไปเลย ดาบนี้ยังไม่ดีครับผมดาบนี้ไม่มีดีอะไรเลยนอกจากโบนัสพลังลูกสมุนหกสิบ นอกนั้นไม่มีอะไรดีเลย แต่ว่าที่ผมใช้เพราะว่าผมขี้เกียจกด skill กดอะไรครับผมก็เน้นให้มันตีอย่างเดียวอะ เออ เน้นให้เดินแล้วลูกน้องตีแค่นั้นแหละ ไม่ผมไปไม่ได้อะ แหลกเหรอ หลุดเหรอ มาสีเขียวทางเข้าไม่ผิดทาง มัวโม้เว้ย นึกถึงแต่ก่อนเข้ามาพวกนี้นี่ไล่ตีหมดเลยนะ เสียเวลา ต้องสีฟ้า สีเขียวคือทางเข้าสีฟ้าคือทางออกครับผมสีสีทองทองคือบอส อ่ะ อัพเวล โอ้ยโดนเด้ง เดี๋ยวเราปล่อยลูกน้องตีไปเราไล่เก็บของ คอยดูแค่ลูกน้องแอร์สีส้มนี่ก็เป็นบอสลูกน้องเราเหลือครบไหมสี่ตัวเท่าเดิมไหม สามตัวก็กดเพิ่มสามตัวคือมันตายไปหนึ่งเนี่ยภูทองนะ ดูที่เราได้หมัดแดงก็เปล่า ไป เจอบอสก็กด skill หน่อย เรียกเงาออกมาอีกห้าตัวกลายเป็นเก้าครับผม ไปตีเรื่องเลือดไม่มีปัญหานะเพราะว่าเรามี skill อ่าที่มัน โอ้เชี่ย กระจอกมากเลยไม่เห็นได้อะไรเลย <laughs> ดู โอ้ยังกระจอกเลยครับผมนะ ตีได้วันละครั้งหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจ ได้วันละครั้ง ดูบัฟ นี่บัฟคู่แต่ว่ามันเป็นอาวุธครับผมไม่ดี เนี่ยแค่นี้มันไม่มีอะไรนะเล่นเสร็จก็ เอาการ์ดมากรอก ปึ้ง <laughs> ลงใหม่ การ์ดกรอกที่เหลือก็ขายทิ้งแมนก็ไปย่อย มีแพนด้า อะไรก็กดเลย แล้วก็แวะดูของ อ่ะ อ่า แวะดูของเสร็จก็ ลุยต่อ ว่าเราจะไปลุยหาของหาของบอสหรือว่าจะไปลุยวาคิลี่นะ กด อืม เพชรเยอะว่ะต้องซื้อก่อน มันไม่มีอะไรให้ซื้อว่ะ ซื้อไข่ไหม สิบฟองเก้าร้อยหกสิบ เราอยากได้ มังกร นี่ก็ไม่มีอะไรให้ซื้อเนี่ยอันนี้ก็ซื้อแล้ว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 ไป จัดไข่สิบฟองเน้นๆครับผมดูซิได้อะไร กล่องส้มมันก็ไม่มีอะไรอ่ะ เออ กดไข่สิบฟอง <coughs> โชะ ไปลุย มังกรทองต้องมา โอ้โหเขียวล้วนๆ อือหือ อ่ะตัวนี้น่ารักดีสลัชชี่ โอ้ นี่สลัชชี่ เป็นหมี เซ้ง ที่ผมใช้อยู่เป็นมังกรสีม่วง โอ้โหแก๊งนกฮูกกับกู เทพเจ้าแมวน้ำครับผมขาดตัวเดียวอุ้ย ถามว่าเซิร์ฟดีกว่าเดิมไหมผมว่าดีกว่าเดิมนะครับผมนะเพราะว่า ก็ไม่ได้หลุดอะไรมากมายเนาะหลุดแค่เวลาดูของดูอะไรนิดหน่อย ทั้งที่แบบว่าตอนนี้เป็นบ่ายๆวันเสาร์เลยถ้าเป็นแต่ก่อนนี่ เด้งยับเลยผมเด้งจนแบบว่ากดอะไรไม่ได้นะแล้วก็มีแบบว่ารอเวลารอเวลาถึงจะกดได้เนี่ยเออน่าโคตรเซ็ง ก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับผมอย่าลืมไปกดรับไอเทมที่เขาแจกกันเนาะสำหรับใครที่ ได้รับการชดเชยในกล่อง item box แล้วก็ลองมาเล่นกันผมลองเล่นมันมีหลายสายหลาย build ให้เล่น ที่เด่นๆเลยก็จะมี Warrior มีชิโนบิมี บัสซัน แล้วก็ Assassin อ่า ลองไปหามาเล่นดูครับผม เกมฟรีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเติมเงินหรอก แต่ถ้าคุณจะเล่นชิโนบิคุณจะต้องเติมเงินแต่ว่า เออ ไม่ได้ใช่ไหมมันแจกเป็นเพชรนี่ อ่ามันแจกเป็นเพชร การจะซื้อนี่มันใช้มันใช้ปลาครับผม อืม ก็คือถ้าคุณอยากเล่นชิโนบิคุณก็ต้องเติมเงิน สักสองร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ย แต่ถ้าไม่เล่นไม่มีปัญหาอะไรครับผม ก็เล่น Assassin ไปเล่น Assassin เล่น Wallet ไป อะไรประมาณนี้ก็คลิปนี้ก็น่าประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ